แต่เริ่มตกต้นไม้แล้วครับผม ออกจากโรงพยาบาลมาก็ ตอดน้ำเพื่อนน้ำซ่านอยู่ไปจน หลายเดือนเติบ มันก็ตั้งแต่เริ่มแรกผลรถยังบ่ทันหายอยู่ดี
สองสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาจนแก่เฒ่ากับความผิดปกติของทั้งร่างกายและจิตใจ นายสลาดประสบอุบัติเหตุตกต้นไม้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ทำให้ขาพิการและควบคุมระบบการขับถ่ายไม่ได้
สุขภาพคุณพ่อนี่ก็ ออดๆแอดๆก็ไม่ดีไปไหนไปลำบากนะ
วันนี้นายสลาดมีเพียงรายได้จากการทำงานจักสานเล็กๆน้อยๆอยู่ที่บ้าน วันละไม่กี่สิบบาท พอได้ซื้อข้าวกิน อิ่มบ้างอดบ้าง ไม่มีหนทางออกไปทำงานอย่างอื่นได้ เพราะร่างกายที่พิการ
แกก็ไม่ ไปสุงสิงกับใครก็อยู่ที่บ้านแล้วไปทำงานก็ไม่ได้ ไปรับจ้างที่ไหนก็ไม่ได้อยู่แค่จักสาน มีชาวบ้านมาเอา เครื่องจักสานของแกไปขาย
นางเกสรภรรยามีอาการป่วยทางจิตต้องทานยาประจำอย่างต่อเนื่อง บางครั้งมีอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายสามีโดยไม่รู้ตัว
สุขภาพคุณยายนี่ก็ บ่ค่อยอันนั้นดีนะทั้งเนี้ยก็ประสาทบ่อยากดีปานใดทายาเมดก็อยากอาละวาด
นางเกสรก็อาศัยเก็บผักงมหอยตามท้องไร่ท้องนาเอาไปขายที่ตลาด แต่ด้วยตัวเองสติไม่ดีไม่รู้จักจำนวนเงินมีค่ามากน้อยแค่ไหน โชคยังดีที่ชาวบ้านช่วยเหลือซื้อของไปก็วางเงินไว้ให้ ชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจของทั้งคู่ต้องก้าวเดินต่อไป ด้วยความยากลำบากวอนขอความเมตตาจากผู้ใจบุญช่วยเหลือสองสามีภรรยาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมบริจาค 7,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค 1,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับนายสลาดและภรรยาต่อไป